ครับวันนี้เรามาไหว้หลวงพ่อทองสุข วัดโตนดหลวงกันนะครับนี่ครับ อยู่ด้านในนี่ครับหลวงปู่ รูปปั้นหลวงปู่ครับอยู่ด้านในนี้ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันครับ นี่ครับตรงนี้เลยครับ มีอดีตเจ้าวาดหลายๆองค์อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่หลวงพ่อเทียนนะครับ นี่หลวงพ่อทองสุขครับ นี่หลวงพ่อแผ้วครับ นี่หลวงพ่อ นี่ครับตรงนี้ก็หลวงพ่อย้อนนะครับหลวงพ่อย้อนครับ นี่ก็หลวงพ่อแผ่วครับ รูปหล่อท่านครับ หลวงพ่อทองสุขครับ หลวงพ่อเที่ยงนะครับ หลวงพ่อเที่ยงครับ เดี๋ยวเราไหว้หลวงปู่กันนะครับ เนี่ยครับเราไหว้แล้วก็ ปิดทองหลวงปู่ครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ เนี่ยครับปิดทอง แล้วก็ ไหว้ท่านนะครับ นี่ก็ปิดพระพุทธรูปหลายๆองค์นะครับตรงนี้ พระพุทธนะครับแล้วก็ปิดทอง ทุกๆองค์นะครับ นี่ก็ให้ดูอีกทีครับหลวงพ่อย้อนครับ หลวงพ่อแผ่วนะครับ นี่พ่อทองสุขครับ นี่พ่อเทียนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำบุญพระประจำวันเกิดครับ ก็มีทุกวันนะครับนี่ก็เป็นเหมือน วัตถุมงคลของทางวัดนะครับเขาก็ใส่กรอบโชว์ไว้นะครับตรงนี้นะครับ นี่เราไปที่ พระอุโบสถนะครับตรงนี้นะครับก็ไปไหว้พระ พระอุโบสถ อยู่ ต่างกันตรงนี้หน่อยนึงนะครับห่างกัน ครับเราไหว้พระเสร็จครับเดี๋ยวเราก็ออกจาก พระอุโบสถนะครับ ก็มีกองอยู่นะครับก็ตีกองสักหน่อยครับแล้วก็ ตีระฆังครับ นะครับให้ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เราไปให้อาหารปลากันต่อครับตรงนี้ก็เป็นบ่อนะครับ บ่อทางวัดก็ใหญ่พอสมควรครับมีพวกปลาตะเพียนนะครับมีปลาตะเพียนปลาช่อนนะครับตรงนี้ ก็มีตู้หยอด เหรียญนะครับ แล้วก็ไปหยอด แล้วก็เอาอาหารปลามาครับก็ให้อาหารปลาก็ปลาตะเพียนนี่ก็ ให้สนุกดีนะครับปลาตะเพียนเยอะเลยครับแล้วมีปลาช่อนด้วยนะครับเห็นไหมครับ ปลาช่อนก็มีพอสมควรตัวใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับไปก็ อดให้อาหารปลาไม่ได้ครับผมครับ ไปที่ไหนก็ ต้องทำบุญให้อาหารปลาทุกครั้งครับพอเห็นแล้วก็ สนุกครับให้อาหารปลาเนี่ยครับก็ เสียไปหลายสิบครับไปหยอดหลายรอบเหมือนกันครับเนี่ยครับประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราเดินทางไปวัดคงคารามต่อนะครับเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อฉุยกันครับนี่ครับรูป หล่อหลวงพ่อนะครับองค์ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ครับดู หน้าวัดเลยครับตรงนี้ติดถนนเลยนะครับหลวงพ่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อก็หันมาทางในวัดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไป กราบหลวงปู่ใกล้ๆกันครับนี่ครับตรงใต้ศาลเลยครับเราก็ กราบหลวงปู่นะครับ องค์ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ครับ ถ่ายมาคือด้านหน้านี่มีที่ ยืนนิดหน่อยครับนี่ใต้ฐานครับก็ตรงนี้ก็เป็นเอาเหรียญติดมาแปะไว้นะครับนี่แล้วมี รอบๆหลวงปู่นะครับ เนี่ย ก็มีภาพ จิตรกรรมฝาผนังครับตรงนี้เป็นมณฑปนะครับมณฑป หลวงปู่ก็มีรูปหล่อหลวงปู่อยู่ในนี้นะครับและมีพระประธาน เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันครับ นี่ครับด้านหน้าเลยครับรูป หล่อหลวงพ่อฉุยนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับเดี๋ยวเราไหว้กันครับ แล้วมีพระอยู่หลายองค์พอสมควรครับ นี่ครับ ถ่ายหลวงปู่ให้ดูอีกทีครับนี่ครับ นี่นะครับหลวงพ่อฉุยครับขอให้ บุญนำพาทุกคนเจริญเจริญนะครับนี่ครับ มีตีระฆัง แล้วก็ตีฆ้องนะครับแล้วก็มี บ่อปลาอีกแล้วครับให้อาหารปลาแต่วัดนี้ไม่มีอาหารปลาขายนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำบุญเลยก็ได้แต่ดูครับมีเต่ามีอะไรนะครับเนี่ยก็เป็นเหมือน หอสวดมนต์นะครับหรือว่าหอพระไตรปิฎกนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับเป็นกลางน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาไว้รอบๆนะครับเนี่ย ก็ปลาพวกปลานิลครับเยอะครับพอสมควรครับนี่ ถ่ายให้ดูรูปปั้นหลวงปู่ไกลๆอีกทีนะครับ